สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้ผมต้องการให้ ท่านผู้ชมที่มีความรู้นะครับ คือ มีความรู้เรื่องไอ้แคส ไอ้เรื่อง SCR Pro ครับ ก็คือผมมีปัญหาอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเวลาเข้า SCR Pro เนี่ย คือ supersu มันจะเด้งขึ้นมาแล้วก็บอกว่า อะไรไม่รู้นะครับ ก็ เดี๋ยวทำให้ดูเลยดีกว่านะครับ ซึ่ง supersu เนี่ย ผมได้ เนี่ยตั้งค่าไว้แบบนี้แล้วนะครับ ยอมรับแล้วให้สิทธิ์แล้วครับ แล้วดูนะครับ เวลาเข้า มันจะเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยครับ มันขึ้นว่ายินยอมแล้วมันก็ขึ้นว่า there is a problem with root access on your device please open supersu and make sure you haven't accidentally หรือเปล่านะครับ แล้วก็ denied root access to SCR Pro แล้วก็มีให้กดตรง supersu ครับ ก็พอกดเข้าไปนะครับ มันก็เข้า supersu มันก็เข้า supersu ครับ นั่นแหละครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าควรทำไงนะครับ ส่วน Frama Root ผมก็เลือกเนี่ยครับ มันมี install super user install supersu แล้วก็ unroot ครับ ผมเลือก install supersu แล้วกดตรงนี้ครับ มันก็ขึ้นว่า success นะครับ แล้วผมก็ออกมา เนี่ย มันก็อย่างเงี้ยแหละ แล้วผมก็เข้า SCR Pro เฮ้ย ใช้ได้เหรอ เนี่ย แล้วมันก็ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ซึ่ง เมื่อกี้ตกใจหมดเลยนะครับ นึกว่ามันจะใช้ได้ ที่ไหนได้มันก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ อยากให้คนที่รู้นะครับว่าจะแก้ยังไงดีนะครับ ช่วย บอกผมด้วยนะครับ คือผมอยากจะแคสจริงๆนะครับ ช่วยผมด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนถ้าใครถามว่าไอ้โปรแกรมที่ผมอัดอยู่มันก็อัดได้ แล้วทำไมไม่ใช้อัด ก็ มันไม่ค่อยดีครับ ภาพมันไม่ค่อยตรงนะครับ ก็ มือมันไม่ค่อยดี มันไม่เหมือน SCR Pro ครับ พอดีเพื่อนผมใช้นะครับ ผมเห็นแล้วมันอัดดีแบบภาพมัน สวย มันก็มีตั้งค่าได้เยอะนะครับ แล้วก็ มันไม่มีภาพแบบติดติดขาดขาดอะไรอย่างนี้นะครับ ภาพมันไม่ขาดขาดขาดนะครับ ก็ ใครรู้ก็ช่วยบอกผมด้วยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ ขอบคุณล่วงหน้าเลยแล้วกันนะครับ